ขอความกรุณางดสปอยเพื่ออรรถรสในการรับชมของแฟนช่อง แต่สามารถอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของคลิปนี้ได้เหมือนเดิมนะ ขอบคุณครับ
สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหน ต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องชวนเธอมารีแอ
ชวนเธอมารีแอค
ควันนี้กับคอนเทนต์ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานอนิเมะนะคะ
ครับ
EP ที่
247
247 นะคะ 247 48 49 นะคะ
ครับผม
ก่อนไปดูก็ฝากทุกคนกดติดตามช่องแล้วก็ฝากกระดิ่งด้วยนะคะ
ครับผมไปดูกันเลยครับ
ตรงนี้ของเรื่อง
ต้องหากี่อัน 8 หรือ 9 วงเขาค่อยไป
ไม่รู้
วงแหวนอะ
สวยจังเนาะ
สวยมากเรื่องกราฟิกมัน
ร่มรื่น
สวยจัด คิดถึง <laughs> คิดถึงวะคิดถึงต้าเหมิงกับเอ๊ะ
ตาหมิง
ต้าหมิงกับ
เออหมิง
เออ
เรา ข้าจะทนไม่ไหวแล้ว ไม่ต้องห่วงข้ารีบหนีไปเถอะ
ตราบใดที่ข้ายังมีลมหายใจข้าจะไม่ยอมทิ้งท่านเด็ดขาด
ตรงนี้เลยต้นไม้ยังแตกอยู่เลย
อย่าว่าใช้นั้นย้อนเวลาได้นะ
เศร้า
คงไม่ได้หรอกมั้ง
ถังซาน หวังว่าท่านจะทำคำสัญญาให้เป็นจริง คืนชีพพี่เสียวอู รักเสียวอูให้มากๆขอให้มีความสุข
พี่เสียวอูเดินทางระวังด้วย
พี่
พี่ใหญ่
ที่นี่คือที่ที่พวกเขาเคยใช้ชีวิตอยู่
ข้าจะแพ้ไม่ได้เด็ดขาดยิ่งเป็นนาง ยิ่งแพ้ไม่ได้
เอาฝั่งนี้เหรอเนี่ย
ใช่
น้ำแมงมุมสูบโลหิต
เอ้า ทำไมหายเลยอ่ะ
เออ
พลังเทพเหรอฟื้นฟูเร็ว
กระบี่ศักดิ์สิทธิ์
ไม่น่าสู้ได้นะถ้าเป็นกระบี่ของเทพ
อืม
สักวันหนึ่ง เรื่องระหว่างเราต้องจบ เมื่อนั้น ข้าจะเอาทุกอย่างของข้าที่อยู่ในมือเจ้ากลับมา ข้าไม่ให้เจ้าทำสำเร็จง่ายนักหรอก
เดี๋ยวว่าผ่านนะ อันนี้คือผ่านด่านเหรอ
อะไรอีกอะ
บททดสอบผ่าน ไปบททดสอบต่อไป
ถังซาน เจ้าคืออุปสรรคข้อที่3ในใจข้า ข้าควรรู้นานแล้ว แค่เวลาเพียงไม่นาน เจ้ากลับทำลายแผนที่สำนักวิญญาณยุทธวางไว้20 ปี ปีนั้น เพื่อต่อกรกับจักรวรรดิเทียนโตท่านปู่ได้วางแผนลับอย่างหนึ่ง ให้ข้าปลอมตัวเป็นเสวียชิงเหอองค์ชายใหญ่แห่งเทียนโต แทรกซึมเข้าราชวังร่วมมือกับวิญญาณยุทธจัดการทุกอย่าง
โอ้โหอันนี้คือตัวจริงโดนฆ่า
ข้าใช้ทักษะจำแลงกายเปลี่ยนแปลงรูปร่าง สวมรอยเป็นเสวียชิงเหอ ขณะเดียวกันก็แอบชักจูงขั้วอำนาจแต่ละฝ่ายวางแผนทุกอย่าง
พี่เสีย
โกรธเพราะว่าเขาทำลายแผนการตัวเอง
มีสี่องค์ชายสวรรค์คนละสอง
20 ปี
เหลือเพียงแค่เสวียเปิง
สนุกนะไปกันเถอะ
เขาเป็นเกราะกำบังที่ยอดเยี่ยม ไม่ต้องไปสนใจ ต่อจากนี้
ไปเยี่ยม
เสด็จพ่อ
คนที่ควรแค้นคือคนที่เขาที่คนที่
โดนกระทำ
เออคนที่เขาที่เจ้าไปวางยาเขาเจ้าไปฆ่าพี่เขานะ
ข้าแฝงตัวอยู่ในเทียนโต
ไม่ใช่เจ้า
เป็นเวลาถึง20 ปีเต็มๆมีเพียงความคิดเดียวที่ยึดเหนี่ยว นั่นก็คือต้องมีสักวันที่เทียนโตจะล่มสลายและวิญญาณยุทธปกครองทั่วแดน แต่ว่า เมื่อเขาโผล่มา ก็ทำลายแผนของเราจนหมดสิ้น ถังซาน
อืม
เจ้าคืออุปสรรคข้อที่3ในใจข้าแถมยังเป็นคู่แข่งตลอดกาล แผนการ20 ปีต้องมาลายไปดังสายน้ำ ข้ายอมไม่ได้
เฮ้ย
น่าจะเรื่องนี้เลยแหละ
ไม่รู้ที่เสี่ยวซานไปครั้งนี้จะเจออันตรายอะไรบ้าง
เดี๋ยวพี่เสียตัวจริงอ่ะ ตายจริงๆเลยใช่ไหมเนาะ
พอเราเตรียมการพร้อมพี่ซานก็น่าจะกลับมาที่นี่แล้วล่ะ
อันนี้คือมองเห็นแล้วเนี่ย
ใช่
อ้าว
เทพเนาะ
เกินเขาอุตส่าห์ไปเงียบ
เอออย่าแพร่งพรายไปเด้
ๆนี่ไงเห็นแล้วเห็นนางซานแล้ว
เออ อุตส่าห์บอกไว้ว่าอย่าไปบอกใครอะไรประมาณนี้เดี๋ยวเขารู้เองเหมือนเดิม คนมันจะเทพ
ไม่เข้าใจย้อนแย้งเนาะบททดสอบให้แยกผิดชอบชั่วดีแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ตัวเองเป็นคนไม่ดีอ่ะฆ่าตัวเองได้ปะตึงผิดชอบชั่วดีคือฉันเองคนชั่วจึ๊ก
อืม
งง
แปลกมาก
ขัดขวางปะเนี่ย
มาตั้งนานแล้วทำไมไม่เห็นสัตว์วิญญาณ นี่ปีศาจสีม่วง
มีอะไรอีกอ่ะ
หมาป่าอสูรพายุสลาตันพวกนี้เป็นผู้แข็งแกร่งในป่า
แงที่จริงเขามาตั้งนานแล้ว
เหตุใดจึงวิ่งหนีหัวซุกหัวซุน
เพิ่งมาเพิ่งเห็น เขาก็รอนานนะกว่าจะโผล่มาแต่ละตัว
อืม ตามหามาได้สักพักนี่นะ
อืม โอ้
พวกมันจะหนีไปที่ไหน
ไอตัวนั้นอีกวะเนี่ยที่เขาเคยฆ่าน่ะที่มันมุดดินน่ะ
เออทำไมมันมุดดินอย่างนั้นน่ะ เฮ้ย ทำไมเป็นเหมือนต้าหมิงเลยอะ
ตัวอะไรวะ
อะไรอ่ะเจ้า ฮะ อะไรอ่ะ
เหมือนแมงแมงอะไรวะเนาะ
เหมือนแมงมุมก็ไม่ใช่
สองตัวเลยนะ ตัวอะไรครับถังซาน
ชอบอ่ะตีสูงมันเบิ่มเลยข้างหลังอะมันเก็บไม่ได้ใช่ไหม
อะไร หลายตัวแท้
อ้าวใส่พวกเดียวกันทำไม ใส่สัตว์วิญญาณทำไม กินอะไรอ่ะ
เจ้ามดพันจุน3ตัวกำลังข่มสัตว์วิญญาณตัวอื่น รับไม่ได้จริงๆ
มดเหรอ
อืม
นักเลงอ่ะสามตัวเนี้ย กำลังข่มคนอื่น เอาไปเลยสามตัว จบนะได้สามวงแหวน <chuckles> เอ้ย
เออจบเลยนะถ้าสามอันนะ เขาได้ห้าแล้วนี่ หรือว่าจะมีหัวหน้ามันอีก
ดูการต่อสู้ไม่กลัวโดนลูกหลงเหรอ แปลกมาก มดพันจุน3ตัวนี้เหตุใดจึงข่มหมาป่าลงได้
สัตว์วิญญาณอย่างมดพันจวิน พวกมันไม่มีทักษะวิญญาณอะไร ในป่าสัตว์วิญญาณทุกที่ พวกมันมักตกเป็นอาหารของสัตว์วิญญาณอื่น แม้มันจะป้องกันตัวเองได้ดี
เออ
แต่ก็ยังมีข้อจำกัดอยู่ดี
แต่ทำไมได้มันเป็นคนที่ข่มคนอื่นได้
ทั้งยังขาดวิธีการโจมตี มีเพียงอย่างเดียวที่ต้องระวัง ก็คือพลังทั้งฝูงของพวกมัน
พลังทั้งฝูงอ๋อ
มดพันจุน3ตัวนี้เป็นตัวผู้ แต่ฝูงมดจะยึดนางพญามดเป็นศูนย์กลาง เดาว่ามันคงกินนางพญาไปแล้วมันทรยศฝูงถึงได้มีพลังมากเช่นนี้
อื
อืม
ม
เกรงว่าคงบำเพ็ญตบะเกือบถึง100,000 ปีแล้ว
โอ้ ของแร
มารวดเดียวเลยสาม
ของแร
เราสรรพสิ่งทั้งหลาย
วงแหวน
อยู่นี่
เออ
แห่งเขตแดนเงินคราม
เออคือแดนเงินคาม
ทักษะที่หนึ่ง
จัดการทีเดียวได้สามดอกเลยอะได้สามวงเลยอะ
พันธนาการ
เออ เอาไม่หนีด้วยอ่ะ เอา
สลัดได้เปล่า ก็เลยไม่หนี
ไม่ขยับงั้นเหรอ จากพลังของพวกมัน ไม่มีทางไม่รู้สึกถึงจักรพรรดิเงินคราม
เออ มั่นใจว่าทำหลายได้ไง
แย่แล้วข้าติดกับ
อ๋อมันจะดึงเดมันจะจับอ่ะเด มันก็เลยให้จับตัวเองก่อน
เออ
<laughs> หัวหมอสุดๆ
<chuckles> จริง